คนตกน้ำเจ็ดจำพวก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วยบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก เหล่านี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก เจ็ดจำพวกเหล่าไหนเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ หนึ่ง บุคคลบางคนจมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลย สอง บุคคลบางคนผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลย สาม บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ สี่ บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ ห้า บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่ง หก บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้ว เจ็ด บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้ว เป็นพราหมณ์ยืนอยู่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายเดียว โดยส่วนเดียวอย่างนี้แล เรียกว่าจมคราวเดียวแล้วก็จมเลย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ว่าศรัทธาเป็นต้นของเขาไม่ตั้งอยู่นาน ไม่เจริญเสื่อมสิ้นไปอย่างนี้แล เรียกว่าผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย และศรัทธาเป็นต้นของเขาไม่เสื่อม ไม่เจริญ แต่ทรงตัวอยู่ อย่างนี้แล เรียกว่าผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้น เพราะความสิ้นไปแห่งสัญโยชน์สาม เป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า อย่างนี้แล เรียกว่าผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่งเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้น เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สาม และเพราะความเบาบางแห่งราคะ โทสะ โมหะ เป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียว แล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ อย่างนี้แล เรียกว่าผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่ง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้วเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้น เพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคียะสังโยชน์ห้า เป็นโอปาติกะ มีการปรินิพพานในภพนั้น ไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อย่างนี้แล เรียกว่าผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้ว เป็นพราหมณ์ยืนอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ อย่างนี้แล เรียกว่าผุดขึ้นแล้ว ถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลบุคคลเปรียบด้วยบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก ซึ่งมีอยู่หาได้อยู่ในโลก